มีแท้จึงมีเก๊ของที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็มีของเก๊ออกมาเลียนแบบ เพราะฉะนั้นเราชาวพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ สบายใจได้เลยว่า พระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนั้นเป็นที่นิยมนะครับ จึงมีการทำเก๊ออกมา ซึ่งอาจจะมองในมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องสนุกสนานเหมือนกันที่เราจะต้องฝ่าฟันพระเก๊เพื่อที่จะสะสมพระแท้ ผมแอดมินช่องพระ ยี่สิบห้า ที เอช นะครับ วันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาที ตรงกับวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันดีกว่านะครับ ว่าพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษเก๊นั้นเป็นอย่างไรนะครับ เรียนรู้ไว้นะครับ ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ซึ่งพระเก๊นั้นก็มีออกมาเรื่อยๆหลายบล็อกนะครับ แต่บล็อกที่พบเจอในตลาดนั้น ก็มีอยู่ ที่ผมเจออยู่บ่อยๆนะครับ ก็ได้รวบรวมเป็นความรู้ให้เพื่อนๆนะครับ เวลาไปเดินสนามหรือว่าพบเจอพระก็จะได้เป็นภูมิคุ้มกันป้องกันตัวระดับหนึ่ง หลังจากเราเรียนรู้พระแท้แล้วเราก็ต้องเรียนรู้พระเก๊ด้วยนะครับ เก๊ที่เจอ บล็อกแรกเลยนะครับ ที่เจอกันบ่อยๆก็คือเก๊บล็อกหลุม ตรงใต้ผ้าสังฆตินะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ จีวรตรงนี้นะครับ จะมีหลุม แบบชัดเจนเลยนะครับ อันนี้เจอบ่อยมากๆนะครับ เรียกว่าเก๊บล็อกหลุม ถัดไปเป็นเก๊มืองอกนะครับ ที่ มือซ้ายขององค์พระนะครับ จะมีลักษณะเนื้อเนื้องอกเนื้อเกินออกมานะครับ มาชนกับตรง ผ้าสังฆติ อันนี้เก๊แน่นอนนะครับ เนื้องอกหลังมือนะครับ เรียกว่าเก๊มืองอก สองบล็อกนี้เราเจอกันบ่อยๆ ถัดไปเป็นเก๊ขอบปิ้นนะครับ พระเก๊เนี่ยที่เราเจอกันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดเจอลักษณะเป็นผิวเป็นกากๆนะครับ แล้วก็ขอบมีลักษณะมีการยกตัว คมๆนะครับ อันนี้ให้ให้พึงระวังไว้นะครับ มีโอกาสเก๊สูงมาก นะครับ ด้านหลังของ ของพระที่เป็นเก๊นะครับ ต่อไปเป็นเก๊ต่อโค้ดนะครับ โค้ดพิเศษนะครับ เช่นโค้ดวปวัดป่าประดู่นะครับ โค้ดศาลานะครับ โค้ดรูปศาลา อันนี้เป็นโค้ดวปนะครับ โค้ดวป โค้ดศาลาก็เป็นของหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่นะครับ ออกมาเก๊ก็ก็เยอะนะครับ อันนี้เป็นโค้ดแท้สากล จะมีลักษณะลึกแล้วก็คม อันนี้โค้ดไม่แท้นะครับ ไม่มีความคม ต่อไปเป็นหน้ากากทองนะครับ หน้ากากทองเนี่ยปกติก็คือจะราคาสูงกว่า ปกติอยู่แล้วนะครับ ก็มีการทำเก๊เช่นกัน อันนี้เป็นหน้ากากทองมืองอกนะครับ เมื่อซูมเข้าไปเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็น มืองอกติด กับผ้าสังฆติก็คือเป็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่ามา ปิดหน้ากากทองอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นเก๊ขอบล้นนะครับ ก็จะมีลักษณะขอบที่เกินมา เนื้อเกินมาแบบนี้ เก๊ขอบล้นนะครับ อันนี้เก๊ที่ผมเรียนไว้เบื้องต้นว่าเก๊ผิวผิวกรากนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ผิวจะกราก ขอบตัดนะครับขอบตัดที่สำคัญนะครับจุดนี้นะครับสำคัญมากเลยเดี๋ยวผมมีตัวอย่างจริงให้ดูด้วยอันนี้ก็คือเป็นแท้นะครับ อันนี้เป็นเก๊นะครับ ถามว่าทำไมผมมั่นใจเลยเพราะว่าผมเนี่ยสั่งเก๊มาเลยนะครับเพื่อที่จะเทียบว่าไอ้ที่เรามีแท้อยู่เนี่ยต่างกันยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ผมมีให้ให้ชมนะครับ ขอบแท้นี่จะมีลักษณะคล้ายๆเป็น ไม่คมเสียทีเดียวเป็นลักษณะฟักทองนะครับ ของเก๊นี่จะคมมากนะครับระบบตัด เขาจะคมมากแต่สมัยก่อนจะไม่ได้คมแบบนี้นะครับจะมี รอยเหมือนรอยตัดฟักนะครับ อันนี้เก๊ซุ้มจุดนะครับบล็อกนี้ค่อนข้างค่อนข้างเนียนเลยนะฮะค่อนข้างเนียนเลย เพื่อนๆอาจจะหลุดนะครับหลายๆคนในหลุดบล็อกนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับตรงบริเวณรัศมีประภามณฑลฝั่งซ้ายจะมีจุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีลักษณะตำหนิที่เกินมานะครับซึ่งพระปกติไม่มีนะครับ จุดนี้แล้วก็จุดนี้ นะครับเก๊ซุ้มจุดนะครับ อันนี้เป็นบล็อกที่ทำเนียนมาก ต่อไปดูหลังร่องยันเก๊นะครับ จะไม่เรียบเนียนจะมีจุดกรากๆนะครับมีจุดกรากๆแบบนี้นะครับไม่คมไม่เรียบเนียน นะครับอันนี้ก็เป็นเก๊เช่นกัน ต่อไปผมพาเพื่อนๆนะครับมาดูพระ ของจริงนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่ามี ดูรวมๆก็คล้ายๆกัน นะครับในนี้ก็จะมีเก๊สององค์แท้สององค์นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ฮะดูดูเผินๆนะครับ นะครับสององค์นี้เก๊นะครับสององค์นี้เก๊ นะครับเพราะว่าตะกั่ว ที่ใช้ ในการสร้างพระยี่สิบห้าศตวรรษนั้นมีส่วนผสมหลายอย่างนะครับจะไม่ได้เงาเหมือนกับ ตะกั่วที่มาทำพระเก๊นะครับจะมีความหม่นๆนิดนึงนะครับจะไม่ได้เงินแบบสะท้อนแบบ มากๆนะครับ นะครับอันนี้แท้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ตัวขออนุญาตนะครับใส่ ตัวซูมดูนะครับเพื่อให้เห็นความคมชัด เรามาดูใกล้ๆกันนะครับ สององค์ซ้ายนะครับเป็นพระเก๊นะครับ และสององค์ขวานี้นะครับเป็นพระแท้ นะครับสององค์ขวานี้เป็นพระแท้อันนี้เป็นพระเก๊ พระเก๊เนี่ยเมื่อเวลาดูใกล้ๆเนี่ยฮะตรงผิวนะครับ ตรงผิวตรงบริเวณนี้นะครับจะมี คล้ายๆมีกากๆเห็นไหมฮะจะไม่ได้มีความคม เสี้ยนนะครับเสี้ยนตรงรัศมีเนี่ย จะมีลักษณะเหมือนแบบยุ่งเหยิง อันนี้ก็พระเก๊นะครับ อันนี้พระแท้นะครับ พระแท้ก็จะมีความ เรียบเนียนสบายตา เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังพระเก๊นะครับ ขอบจะมีลักษณะเป็นขอบ ขอบยกขึ้นมาเนี่ยคมๆแบบนี้นะ อันนี้ก็คือขอบยกขอบปิ้นนะครับ ยันนี่คือไม่ได้เลยนะครับองค์องค์ องค์เก๊นี่ ยันนี้ไม่ได้เลยนะครับ ไม่เรียบเนียนนะครับ ต่างจากของแท้นะครับ นี่ของแท้ จะมีความคม เรียบเนียน นะครับ โอเคนะครับต่อไปสิ่งที่สำคัญนะครับเราไปดูตรงขอบ ขอบตัดนะครับ สององค์ ขวานี่ แท้นะครับจะสังเกตว่า ในผิวขอบตัดเนี่ย จะมีคล้ายๆเป็นรอยเหมือนแบบ รอยตัดฟักนะครับ จะไม่ได้เรียบเนียนเหมือนกับองค์เก๊สององค์ซ้ายนี่นะครับ ตรงนี้ครับเวลาเราดูตรงบริเวณด้านบนเนี่ย องค์พระเนี่ยค่อนข้างชัดเนี่ย ของเก๊ที่ผมได้มาเนี่ยจะบางๆนะครับแล้วก็ มีการงอตัวด้วยนะครับค่อนข้างเยอะ ถ้าเทียบกับของแท้เนี่ยถ้าอยู่ในมือเนี่ยจะ ชัดเจนเลย นะจดจำเอาไว้นะครับเนี่ยของของเก๊รอยตัดจะเรียบเรียบเนียนมากนะครับเนียนกริบเลยนะ ส่วนของแท้นั่นคือด้านในนะครับก็จะจะมีลักษณะเป็น ฟักๆนะครับจะไม่ได้คมเสียทีเดียว เดี๋ยวเราหันเดี๋ยวผมหันไปดูอีก ด้านหนึ่ง เนี่ย จดจำเอาไว้ให้ดีนะครับเนี่ย สององค์ตอนนี้ผมพลิกมาอีกด้านหนึ่งแล้วนะสององค์นี้แท้นะครับ สององค์นี้เก๊ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ สำหรับที่เป็นมือใหม่นะครับก็ อาจจะ ไม่คุ้นนะครับแต่ถ้ามีพระแท้สักองค์หนึ่งเนี่ย ต่อไปก็จะ แม่นขึ้นเก่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็มาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับไว้เป็นภูมิคุ้มกันป้องกันตัว เวลาเพื่อนๆไปเจอก็สามารถใช้หลักการในการดูเบื้องต้นได้ แต่พระที่นิยมนะครับก็มีเก๊ออกมาเรื่อยๆเราเองก็ต้องพัฒนา เหมือนกันนะครับเรียนรู้เอาไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันวันหยุดของใครหลายๆคนแบบนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับ ใครที่ค้าขายก็ขอให้ค้าขายรุ่งเรืองนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับผมนะครับแอดมินพระ ยี่สิบห้า ที เอช แล้วก็หลวงพ่อนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับผม